สวัสดีครับ
ครับพบกับผมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ช่องกินเที่ยวไปตามใจฝันนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับผมจะมานะครับ
ฮัลโหลครับ
จุเนื้อครับจุเนื้อสดๆซอยสดๆพี่น้องครับผมปานนแตงเลยมา
เออมีเบอร์ไอโอนบ่ เออ เออโทร
ซอยจุเนื้อ
เปิดว่าของเรา
โทรเรากินเบียร์นี่แหละ
สบายด
อยู่ไหน
มีน้ำเข็งกันไหมบ้าง
ี
เป็นไปแล้วเป็นไปแล้ว เจ๊
มาเด้อพี่น้องเด้อ
ลมเต็มไปเลย
ข้าปากกะแตเด้อมาเด้อ
ลมจะโค่น
ข้าปากกะแตมากินซอยก้อยเนื้อน้ำกัน
ขี่รถเรื่อยๆเถอะรถลง
อย่าตักลงกันละเอ้าอย่าตักอีก
ซอยสดๆครับเพื่อนๆ
โอ้ขี่ไม่ใช้สายเขียวว่า
ตักนะ เราจะมีน้ำแข็งแล้ว
สายเขียวเขียว
ตักมานะ
เรืออยู่ไหน
เอาน้ำแข็งมา มีเห็นข้างหน้าห้อง
หมดเลยความโสดเนาะบัดนี้
เห็นครึ่งหู
คนแรกไปเถอะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ สบายดีสบายดี
ว่าเพิ่นบ่มาแล้ว
โอ้กำลังโทรหาเบอร์อยู่
โทษจังไดนี่แบตเบิดนี่
ได้แล้วจะพ่อแล้วนี่ผมว่าโทรน้ำอยู่บ่มามามา
มา มาขยับพัดลมดิ
มาจะคน
มาเลยครับยันพอดี
มาเอามุง
ยันพอดีลงมาเรามาลง
เข้ามา
จ้าลูกจ้าจ้า
เซลล์ภาพเส้นนี้เซลล์
จ้า
กินเหล้าเนาะ
นะ
กินเหล้าเนาะ
เออ
จ้า
คือว่า
กินเบียร์อะไร
กินข้าวกันเด้อ
มามา
นะ
กูกินเบียร์อะไร
เออกินเบียร์ซื้อเบียร์
ไป มอนก่อน
แล้ว
กินเบียร์เรากินมาแล้ว
เบียร์
เอา
ป่วย
เปี้ยง
เพราะว่ามึงขับรถใหญ่
เปี้ยงเป่ามือเป่า
กูกินเหล้าแล้วกูขับรถใหญ่มึงสิลงจากคอ
รถแม่อันนี้
ว่า
เอาขึ้นตักเออ
ซอยจุครับเพื่อนๆ
ยกมาท่านยัง
เอาเลยเลยเลย
เอานะมานี่ครับมาครับ
เนาะ
มาครับ
น้องนี่
เบี้ยวนะเทศแน่
ดูดิมันไปกดตังค์กับพ่อไป
ผ้า ถูพื้นนะไม่ถูพื้นนะ
ไอพี่น้ำไปเนี่ยพี่น้ำไปพี่น้ำกับผม
ก็วิธีการกินนะครับเพื่อนๆนะครับง่ายๆครับ
ของใครอะตัง
และ ไหนเจ็บปวด
อันนี้ตำแจ่วเด้อตำแจ่วกับ เผือเขาของเผือว่าสิ้นแห้งบ้านทำ
เออเห็นแห้งเด้อ
เออเอามาทำไม
สิ้นแห้งแล้วก็แจ่ว
มามาเฮ้ย
มาทำไม
นั่งเป็นคลิปนั่งพูดก็ดี
ครับ
นั่งพูดภาษาบ้านเกิดตัวเองนี่แหละ
พูดไปเรื่อยๆพูดไปเรื่อยๆเวลาไปเที่ยวก็ทำคลิปอีกแบบนึงเวลานั่งกินก็ทำคลิป
กับข้าวเหนียว ฮ้อนๆแซ่บ
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อน
มาแม่มาแม่
มาเด้อ
ล็อกดาวน์พี่น้อง เจอการสอนโมเมนต์ ไป ปิดในประตูปิดเขาแน่
คือน้ำแข็งมันจะส่งเพราะทำถูกแล้ว
ไปซื้อทางล้างเนี่ยเชลอะไรไปทั้งหลายคนเนี่ย
เออชื่อเบียร์นะ
ไว้ก่อน เดียวบ่ได้
รู้เรื่อง
ว่าย
สวัสดีครับเพื่อน
สื่อ เอ้ยหมาผูกไปกวักเนาะน่ารักจัง
อย่าไปห้าวจะเก้าแล้วเฮ้ย
นี่มันผูกเกี่ยว
เนื้อสดมากเพื่อนเนื้อหวานมาก
บ่มีกล้องอีกเว้ย
มาแล้วแม่
ตั้งกล้องอีก
เนื้อหวานเนื้อสดเลยนะครับ
มาตี
เอาลง YouTube บ่ฮะ
เข้ามา มาเอามา
มาหน่อยไหม
โอ้ยเดี๋ยวสูบยากัน
สุดข้างในก็ได้
ว่าสูบหน่อย
กลับไป ยันพระเจ้าเมนเขาข้างในก็ได้ ไม่ เข้ามาไหม
ปูนในของไอบี้เดี๋ยวไปไว้ท่านผู้แก่ กระเป๋านะ
คือต้องบอกเพื่อนๆน้องๆหนูๆด้วยนะครับว่าการกินดิบนี้คือไม่ดีต่อสุขภาพนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโปรดพาพ่อแม่มานั่งดูด้วยก็ได้นะครับผม
ไปแล้ว ครับผม
เจ้าว่าเป็นเว้ย
แล้วก็เหมือน
ก็จริงๆแล้วคือการกินดิบเนี่ยเป็นการกินเล่นนะครับกินงานสังสรรค์กับเพื่อนๆนะครับผมตามบ้านเกิดของผมนะครับ
นานๆที
นานๆทีนะครับผมไม่ได้กินทุกวันนะครับ
กินทุกวันกับพยายามดิ
กินทุกวันเดี๋ยวตับ
กินทุกวันก็พยาธิแหละครับผม
ไม่ดี
สบายดีอ่ะสบายดี
มา
หมดสบายดีไปเลย
บ่สบายบ่
เป็นยัง
ป่วยกายอยู่ บ่ได้ป่วยใจเลย
มา
เอาไป
กินข้าว
ไปเด้อไปเด้อ
กินข้าวอยู่
เอานั่งเลยนั่งเลยนั่งเป็นวงมานี่เลยนั่งเป็นวงเป็นแถวมา
เป็นนั่นนี่นะ
เดี๋ยวสวัสดีท่านผู้ชมกันไหม
นี่เลย นั่งเป็นแถวสบายดีท่านผู้ชมก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับอันนี้
โอ้เลย
ไอโอ๊ตดาวแดงนะครับผม
เออ
นะครับฝากติดตามด้วยนะครับ
อะไรตามขยับเอาสิหน่อยหนึ่ง
ก็คือเป็นการกินแบบสังสรรค์นะครับผมเหมือนว่าเพื่อนพี่น้องเพื่อนๆมาแบบนี้นะครับผมก็
เดี๋ยวจะพูดถึงเออ
จะทำกินกันแบบนี้นะครับก็ นะครับกับบลืมบ้านเกิดนะถึงจะ
ลง
มา
ลงไปมากๆชื่อของบ้าน
ถึงจะ พูดไทยนะครับผมถึงจะพูดนะก็แต่ยังไงก็ภาษา
คุณจะพูดไทยทำไม
บ้านเกิดก็ไม่ลืมนะครับผมภาษาพุทธไทยนะครับ
มันไทยเนาะ เอ้ยมานั่งบอก
จริงๆแล้วนี่ผมคนใต้นะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยฮัด
สูบยาก่อน
แรงนะครับหัดแรงภาษาไทยนะครับผมไม่คือภาษาลาวนะครับจริงๆแล้วผมคนใต้
เออ บอใต้ด้วยบอใต้ด้วยบอใต้
<laughs> สวัสดีครับเพื่อนๆคนใต้ทุกๆคนนะครับที่เข้ามาแล่สองของผมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดติดตามแล้วก็
เออ เออ
กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
ซับซับซับหัวจิงไข่พ่อ
ครับสวัสดีครับ
นี่เลย
แรงใต้แล้วมาพูดลาวแบบได้
เพื่อนนาน
บางทีเพื่อนๆอาจจะสับสนนะครับผมว่าผมตกลงเป็นคนใต้เป็นคนกรุงเทพหรือว่าเป็นคนลาวกันแน่นะครับผมจริงๆแล้วนะครับผมมี3 สัญชาตินะครับผม
ไม่มานั่งบนพูด คนทุกที่ คนทุกที่
เอาเป็นคนทุกที่
มีสามสัญชาติ
ลืมเล่นมุกวะ
ไปนั่งบน
เขาบอก
ลืมตบมุกยังไงวะ
เอาขนมมาไป
เออที่จริงแล้วผมเป็นคนทุกที่นะครับ
จริงๆแล้วผมเป็นคนทุกที่นะครับ
เอาแก้วมา
มาพี่
ฮะ
เอานางนะแม่นางนะแม่เอา
ไปยัง
ไปนั่งบน
น้ำ
นางก่อน
มาพี่
ข้าวมาแบบ
นั่งนี่ยังงาน
วันหนา
นั่งนั่งนั่ง
จะนั่งนั่นนั่น
นางนี่
มันสิเข่ากล้อง
เขากล้องอะไรมา นางเขากล้องเลย
เข่ากล้องบ่
อันนี้นะครับ
บ่เข้าแล้วเฮาก็นั่งอยู่มินๆก็ได้ตัว
สาวจาก
ปากเซจ้า
สาวแดนใต้นะครับผม
สาวใต้
สาวใต้
ใต้ลาวนะ
ใต้ประเทศลาว
ลาวใต้
เถียงกันอยู่
ใต้ลาวเหมือนกันใต้ลาวเหมือนกันแหละ ฝากเทเลยจ้ะเจ๊ เทก่อนเทก่อนเทก่อนทิ้งก่อนทิ้งก่อนแล้วมาส่งให้
อะไร ทันหรือไหม
มีงานเห็นหรือบ่เนี่ย
ยังแหละนี่ถ่าเจ้าอยู่ ถ่าอ้ายแล้วหางานให้น้องเนาะบ่
ไปบอกแล้วนั่นนี่นะ
เอาไปไปไป
อะไรได้ไหม
อยู่ในห้องแล้วบ่เสมอ
ไปไป
ก็อยู่นอนนอนสักเราเนาะ
ว่าไปว่าแล้วนั่น ลูกก็สิใหญ่แล้ว คนสองก็สิเกิดแล้ว
ก็ได้ผมมีงานให้เฮ็ดบ่ งานไหนอยากเฮ็ดนะเฮ็ดนะ เราห้องน้ำตามร้านก็ได้
ไปเลยปูไม่อยู่แล้วหนูได้คนเดียว
ฟังนะ แม่ของลาเข้าล่างแล้วแม่ของชีจ้างแล้ว
รับเลี้ยงไอ้ตัง
บริการลูกๆนะครับ บริงานนี้เด้อ
ก็ได้ค่านมลูกขายยังเนาะถ้าได้เห็นมันก็ยังมีเงิน
แต่ก่อนในงานนี่ใช่
ฮะ
แต่ก่อนในงานใช่
แต่ก่อนก็บริเฮ็ดนะกอบเมียกิน
อย่าไปหลายนะ
เอาอยู่ น้องเอาไหม
หมอหมู่เขาถามดีๆเขาบ่จัก
มาเด้อพี่น้องเด้อ ฮะ
คนปากซองคนปากซอง
บอก อ๋อ
เขาถามดีๆเขาจะหูจักว่าแต่ก่อนเห็นงานอยู่ไสมาภาคใต้
บ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่เฮ็ด เฮ็ด
เออ
อยู่บ้านอยู่บ้านเมียบ่เฮ็ดนะ
เออ ก็เว้าดีๆ
อยู่ในเมืองไม่ได้อยู่บ้านนอก
เออ
ครับ
เราจะไปนั่นไงตามเองเขา
มันโอ้
ดีกว่าแล้วพอประตูมันยังไรอยู่
เดี๋ยวแก้วเลย
แล้วเขาจะไปโดนเลย
กระตุ้นอยู่แล้วมันอยู่
เออมันมีเยอะอยู่
ลุยกันลุยแล้ว
ก็ของงานที่ทำก็จะไป
เออแบบเราลุกเราเมื่อแล้ว
เพื่อลุย
ต้องของ
ว้าย
นอนอยู่เฉยๆแหละ
ไม่ทำก็นอนเกาะหัวกินแหละ
ตอนมาแรกๆ
เราเล่นของ
ก่อนจะมารู้ขายออนไลน์พี่ปูไม่ทำเลยเกือบปีอ่ะ
เออสบายหมดเลย
เยอะ
สบายก็สบาย
เออตามสบาย
แต่ว่าไม่เหมือนกันนะ เราจะขอหวยอะไรบาท เข้าบัญชี
อาจจะเชื่อเลย ล็อกดาวน์
ใช่
ล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์ไว้ก่อน
แล้วก็ทำใจ
หลอกด่าหรือหลอกดาว
ทำใจทำใจแล้ว
ไม่เอานะ ไม่เอานะ เมียอยู่ที่น้ำไม่ได้เลย แต่หนูก็มา
ไอ้ปูที่เราอันนั้นนะ
เออแต่ว่าทำฟันมันเปลี่ยนหมอไม่ได้
โอ้ยอยู่นี่แต่ปูไม่ไปไหนหรอก
ขาดน้ำไม่ได้หรอกชีวิตนี้ขาดพี่ได้แต่น้ำไม่ได้
อีบีหึงหนูแล้วเนี่ย
เออ
ยัง
หึงแล้วไปไอ้ปู
เออ
คือ
นอนกระดอนกอดกันนี่
ไอ้น้ำกับปูนอนกอดกันแล้วพี่มาข้างเดียวก็แม่กอดแม่เมียกอดน้องใช่
เออ
ป้าแต่คนก็ตายเขา
ว่าจะชาติแล้วแล้ว
ลงสตอดีกว่าให้คุยเลย
แต่ตายแทบอยากเจ็บ
เรื่องแล้ว ที่ตูน ตื่นอยู่แล้ว
อ๋อเป็นพ่วงว่ามัน
นี่สายสีขาวนี่ นี่เฮ็ดนี่
อ้าวเราคือหู
เออนั่นล่ะ
โอ้ มันคือมาลายคักแท้วะ
เขาขายโทรศัพท์
ก็เข่าเป็นเลย
แล้ว
คือเข่าว่ะเขาไม่รู้ได้บ่เคยสาบเนาะ
จะเจ็บจากคน
บรรเลง เป็นเพลง
เดี๋ยวเหยตาทาง
หนาวเลยว่าขี่รถมา
โอ้ มาถอดเสื้อเปลี่ยนกัน
บ่บ่บ่
ผมไปเอาเสื้อตัวนี้ไป
เอาใช่ไหม
มาส่งเนี่ย
เอาได้
คนมันหลาย
2 4 5เหรอพี่ปูกินป่ะไม่เอา ปวดฟัน
2 4 6 8 9เออ9แล้ว
นะกำลัง
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญเก้าขวดเก้าหน้าเลย
เออ
มา
ใช้เมียมันมา
เนี่ยเขาเรียก
เจลี่เป็นเจลี่
เจดีเจดีผัวพารถล่ม
ไปแยกกันพี่ยังนี้วะ
ลม
เออ
ยากเด้ เพิ่นไปได้ตั้งแต่มื้อนั้นเห็นโผล่มาหา
ว่าจะไปกินเป็ดเรากันข้างในไม่ได้โชดเลยงอนตี
เอาแล้ว เอาแล้ว
โทรบอกแล้ว
ฮะ
โทรบอก บอกเลย
ว่า
บอกว่ามากินเป็ดเด้อว่ะ
บ่
หมู่บ้านนี่
หมู่บ้านเขาไปกินของ
ครับ
นายแม่
เอาไปรถสีดาว
เออคนบอกว่าไปแลกกันนัดกันว่าวันอาทิตย์ไปเนาะมาแต่เห็ดบุญอยู่คนเนาะบอกกัน
ที่สองซ้ายนะ
ก็โทรบอกซื้อ